ช่อง Alif ได้เปิดตัวคลิปใหม่ ของตัวช่องแล้วครับ ใครรู้จักที่นี่บ้างครับ มีใครเคยมาทัศนศึกษาที่นี่บ้างครับ ผมเคย ผมเคยมาเดินทางไกลที่นี่อยู่ ที่นี่คือ สวนประตูเวียงครับ หรือประตูเมียงไม่รู้ อ๋อ มีปั๊ม มีแท้งน้ำขนาดยักษ์ด้วย
โอ้ฝนลง
Water Tower เหรอ
ใช่เปล่า
ลงนิดเดียว เหมือนจะไม่ลง
เดินไปตามทาง มีเครื่องเล่นหลายเครื่องเลย นั่นไง นั่นไง อย่าบอกนะว่าสวนสนุกอะ
ฝนลงนะลูก
ตก
รีบไปถ่ายเถอะ แม่จะนั่งเย็บกระดุมอยู่ตรงนี้นะ
อืม
โอ้แบบนี้ คนฝนตก
ผมเห็นนก
เฮ้ย นกอะไรอะ
นี่นี่ตรงนี้
อีกา
สองตัว ซูมเลย ซูม
เฮ้ย พ่อพ่อพ่อรีบถ่ายดีกว่า เราจะทำคอนเทนต์ นี่ เป็นไง
อ๋อ
สำหรับที่แรกนะครับ พาพ่อไปที่แรกกัน ไปที่แรก ไปที่แรก
เลย
ที่นี่คือน้ำพุนะครับ เป็นน้ำพุอะไรไหม เป็นน้ำพุอะไรไม่รู้นะครับ นี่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  ที่เป็นน้ำพุ แป๊บนึงนะไปอยู่ใต้ร่มก่อน ฝนตก พ่อที่นี่คือที่ไหนอะ
นี่คือศาลา
ที่นี่คือศาลาครับ ศาลายืนพักนะครับ โอ้มีเครื่องเล่นหลายเครื่องเลย แบบนี้เราว่าเราไม่โดนฝนแล้วเนี่ย ฝนตก
โอ้
อะไรอะ อะไร มีนกอยู่บนนั้นเหรอ ไปต่อพ่อ
เราจะอันนั้นคือบ้านต้นไม้นะ
ใช่ มันคือบ้านต้นไม้ ไปดูกัน ไปดูบ้านต้นไม้กัน ผมมาถึงแล้วนะครับ เฮ้ย เฮ้ย รูอะไรอ่ะ
ไปดูสิ
มันอันตรายหรือเปล่า
เหมือนจะมีแมลงยักษ์อยู่ข้างใน เฮ้ยนั่นมันหางอะไรอ่ะ
พ่อผมเริ่มกลัวแล้ว
เห็นไหมเนี่ย
ไหน
มีหางอะไรโผล่มา
หางอะไร
ใช่ไหม มันเหมือนมีฟันเลยเนาะเหมือนเป็นปากอ้าปากอยู่
นี่เหรอที่ผมชูเหรอ
ต้นไม้อ่ะ
อันนี้หรือเปล่า เฮ้ย เหมือนเป็นท่อนไม้บางอย่างเลย ไม่เอาอะไม่อยากขึ้นบ้านต้นไม้แล้ว เฮ้ย ฝนไม่ตกแล้ว เอา นี่เป็นสนามเด็กเล่นนะครับ ผมจะลองขึ้นไปบนนี้ให้ทุกคนดูกันเลยนะครับผม โอ้ มดเต็มเลย มดเต็มเลยอ่ะ เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ ฉันคือผู้ที่กำลังลงจากสไลเดอร์ของสวนสาธารณะ ฮู้ฮู้
หันหน้าผาก ดูใกล้ก่อนเลย
เหมือนสวนน้ำเลยอ่ะ มีพื้นลื่นที่เป็นฝนและ โอ้ อันนี้เป็นแบบว่าที่หมุนนะคะ ที่นั่งหมุน วิดีโอเยิน เฮ้ย สะพานเชือก สวัสดีการไต่สะพาน
งานโซ่หรือเปล่า
ใช่ มันคือสะพานส้ม ไม่ใช่สะพานเชือก เออเฮ้ย ใครเล่นน่ะ มันเรียกว่าแรงอะไรอ่ะ
แรงเฉื่อย
อ๋อ นี่มีข้อ ข้อควรพึงระวังด้วย
พ่อถ่ายผมตอนเดินข้ามเอาไหม
อืม ไม่ไม่ไม่พ่อ
โอเคไป
ฮะ พ่อเดินข้ามเลย
แต่ผมต้องใช้มือในการจับโซ่ไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าพ่อเดินข้าม
ให้พ่อเป็นคนเดินเหรอ
อ่ะฮะ
จากทางนี้ไปใช่ไหม
อ่ะฮะ ใช่ ไปเลย จะทำได้ปะเนี่ย
อีกฮึบอื้อหือ ฮึบอื้อหือ
ว้า โคตรแข็งแรงอ่ะ
อื้อหือ เฮ้ย อื้อหือ
หืมแล้วนี้ตะคริวกินไหมเนี่ย โอ้เรียบร้อยแล้วไปไปอยู่ใต้ร่มเงาก่อนดีกว่าฝนตก ตอนนี้ผมอยู่ใต้ต้นไม้ยักษ์เลยครับ พ่อนี่คือต้นอะไรอ่ะเป็นต้นไม้ยักษ์เหรอ
ต้นไม้ยักษ์
มันชื่อต้นอะไรอ่ะ ต้นจามจุรีหรือเปล่า
พ่อไม่รู้จักอ่ะ
เฮ้ยน่าจะต้นจามจุรีแน่เลยมีใครรู้จักต้นจามจุรีบ้าง คอมเมนต์มาด้วยนะครับ เอาล่ะพ่อ มาเล่นเครื่องเล่นนี้กัน พ่อเล่นเครื่องเล่นนี้หน่อยได้ไหม ผมว่ามันดูเอียงๆนะ ไม่ก็เถอะ หาพ่อมาเล่นเครื่องเล่นนี้เร็ว คิดว่าเครื่องเล่นนี้น่าเป็นหน้าผู้ เฮ้ยพ่อนั่งนั่งเล่นหน่อยได้ไหม
เออเพราะว่ามันไม่น่านั่งเท่าไหร่
โอ้ โหมีเครื่องเล่นหลายที่เลยอ่ะเฮ้ย โห อันนี้น่าจะเล่นเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย อ๋อนี่ครับผมเป็นใยหมุนนะครับหมุนได้ อ๋อมันจะหยุดหมุนแล้ว แตวแตวมีคนนั่งครับ เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยนั่นเครื่องเล่นอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย ไม่เคยเจอเครื่องเล่นอย่างนี้เลยอ่ะ นี่มาเรียกเครื่องเล่นอะไรเนี่ย เฮ้ย
เป็นเครื่อง นั่งแล้วก็เดิน
อ๋อนั่งแล้วก็ใช้เท้า อันนี้ก็เหมือนกันแปลกๆ เป็นสปริงเกอร์หรือเปล่าเนี่ย เหมือนมีน้ำอยู่ข้างในเลยนะฟังจากเสียงแล้วอะ กา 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 อันนี้เล่นเหมือนกันนะครับอู้แต่นี่จะเครื่องใหญ่มากเลยนะ ติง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  เอาใหม่เอาใหม่หมุนใหม่ หมุน ติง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  ไปดีกว่า
ระวังเมมเต็มนะแม่ทางนี้สิ
เมมไม่เต็มหรอก เฮ้ย มีแต่เครื่องเล่นอะไรบ้างเนี่ย
ระวังโดนหน้าแข้งนะ
อ๋อ เล่นอย่างนี้ แล้วมันจะมีฟันเฟืองข้างใน มันจะหมุนได้ใช่ไหม เราไปดูอีกด้านหนึ่งดีกว่าว่า นี่ไง นี่ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี อันนี้จะหมุนเร็วกว่า อืม ส่วนนี้ค่อนข้างจะเล็กนะ เอ้ย ทุกคนได้ยินไหม เงียบ เงียบไว้ นาฬิกาติ้งตองติ้งตองเลยอ่ะ อันเป็นที่ sit up exercise อันนี้เป็นหมุนมือ หมุนมือ หมุนมือ เฮ้ย ผมลองไปนั่งเล่นเครื่องเล่นนี้ดูสิ เฮ้ย พ่อเก้าอี้มันหมุนได้ด้วยอ่ะ เอาล่ะ มาลองดูกัน เท้าผมน่าจะหลุดอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน เล่นคล้ายกัน แต่ว่าใช้มือนะ เหมือนมีเสียงน้ำเลยอ่ะ
ฝนมันตกมากขึ้นแล้วนะ ค่อยๆเดินกลับไปหาแม่
เราต้องรีบทัวร์รอบๆนี้แล้วครับ คลิปนี้อาจจะไม่นานเท่าไหร่เพราะฝนตกนะครับ อ๋อ มีรถจอดด้วย คือสวนนี้เนี่ย มันค่อนข้างจะมีเครื่องเล่นน้อยนะครับ มีสนามหญ้าวิ่งเล่นด้วย มีไม้กระดอกกระดอกกระดกเด็ก หมุน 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 ว้าว ทำหน้าที่ได้ดีมากเลยนะ เอ๊ะ นี่เป็นแบบว่าสนามทรายนะครับผม ตอนนี้ก็ขอจบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคลิปผมนะ คลิปผมอาจจะไม่นาน แต่ก็ขอกดไลค์คลิปผมแล้วกันนะครับผม คลิปนี้อาจจะไม่นานมาก เพราะว่าสวนที่นี่เนี่ยมันแบบว่าค่อนข้างจะมีความเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้นะ ไม่รู้ว่าสวนนี้มันจะใช้ได้หรือเปล่า แค่นี้แหละครับทุกคน เฮ้ยแต่ว่า แทงน้ำนี่มันแทงน้ำยักษ์ใหญ่มากจริงๆเลยนะ โอ้สิบสองนาทีแล้วคลิปผมอะ แค่นี้นะครับ